สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วรถแห่มาฮอดแล้วพี่น้อง จะร้อยสิพายเบิ่งรถแห่ครับพี่น้องบัดนี้ เนี่ยทางนี้รถเครื่องเสียงนะไพ่มันกำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะร้อยสิพายย่างไปเบิ่งทางรถแห่พุ่นละ นะครับทางเวทีพุ่นก็โอ้พออาทิตย์ นะครับไอ้กันใช่ นะครับนี่ไปเบิ่งรถแห่ก่อนบัดนี้ เนี่ย นะไพ่มันกำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้องนะครับโอ้ทางนี้ก็ดี สวัสดีสุขุมสุขคนนะครับเด้อโอ้ สวัสดีครับน้าไพ่สวัสดีครับโอ้ช่องน้าไพ่มาแล้ว ช่องน้าไพ่ ช่องน้าไพ่มาแล้วฝากติดตามพี่น้องฝากติดตามช่องน้าไพ่ด้วยนะครับเด้อช่างไฟมงคลสตูดิโอเนาะครับเนาะ
ถูกต้อง
ครับฝากติดตาม
ไอ้ร้อยแมนชั่นบ่
ร้อยวันแมนโชว์โอ้ หลอยพาเลาะ หลอยพาเลาะซื้อช่องผมครับผม
เดี๋ยวนี้ตามกันได้ไหมน้อง
ตามกัน
เขาซิดกัน
ไม่ละช่องนึงไม่ละพุ่น
มั่วกับจิ๊กส้นกัน
มาแล้วมาแล้วพ่อใหญ่แขกมาแล้วสวัสดีครับพ่อ
กินข้าวน้ำกัน
สิพาพี่น้องไปเบิ่งรถแห่สิเด้อเนี่ย
อ๋อไปพาไปเบิ่ง
พาพี่น้องเบิ่งรถแห่กันเด้อนะไปเด้อ นะครับ วะ
จอดที่ซื้อ
นั่นล่ะไปเบิ่งรถแห่ซะก่อนก่อนเพิ่นสิแห่ก่อนสิแห่คะแนนมันได้บ่ได้
ไปพี่น้องพาไปเบิ่งไป
พออาทิตย์มาแล้วพออาทิตย์มาแล้ว
เอาตามกันเลยแค่นั้น
กำลังสิกินข้าวนะครับเนาะเอาแซ่บๆครับแซ่บๆครับขอบคุณครับฝากพี่น้องกดติดตามช่องสร้างไฟมงคลสตูดิโอนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่บาดนี้เครื่องเสียงเพิ่นก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดเอิดเติดเลยพุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้องครับรถแห่ครับนี่ รถแห่รถแห่ ลำเพลินเต้ยเสด็จ ทางนี้มันรถเครื่องเสียง เอ้าไอ้กันไซเอ้า ไอ้กันไซจะเอามาก่อนหมู่ว่ะ สบีได้สบีได้ นี่ครับพี่น้องครับปื๊ดโถ หัวแต่แม่ว่าสิไปโกสุม สิไปซื้ออุปกรณ์มาเล่นตลกเพิ่ม
ไปเก็บของอาบน้ำแล้วบัดนี้
เต้ผมก็สิซื้อของมาแล้วผมก็สิเอารถเขาพูนละเขาแจพูนละ
เพราะว่ามันสิบ่มีหม่องจอด
แม่นแม่นครับแม่นต้องฝากเขามาจังหน่อยเนาะ หาพี่น้องแฟนคลับ FC ครับมื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับหรือผู้ใดมาบ่ได้กะซื้อทางออนไลน์หน่อยเนาะ
สดกลุ่มปิด
ไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับ
108 บาทนะครับผม
นั่นล่ะ
แต่ว่าเห็นเวทีแนวนี้แล้ว
โอ้อยากมาพี่แล้วเนาะ
เกือบปีเด้กว่าจะได้พอกัน
บรรยากาศเก่าๆกลับขึ้นมาแล้ว
แต่ว่าก็สิได้เดินสายจักมือจัก
เอาจังว่ากัน
เอามือนี้มันหลอดก่อน
ครับ เนาะแล้วแต่เพิ่นอนุมัติเนาะเฮาเนาะ
เต้าเต้าเต้า
เต้าเต้านะครับพุ่นน่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่
ป๊าดเบิ่งได้เด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ครับรถแห่ขอเอาต้อรถแห่แหม
คอยไปเบิ่งรถแห่ก่อนถ้าได้เบิ่งน้ำหมู่แม่
ไปแม่ไปแม่ไป
ไปเบิ่งก็ได้เด้อ โอ้ยพออาทิตย์คือฟ้อนอยู่พุ่น
โพดแล้วโพดแล้ว
ทั้งถ่ายคลิปทั้งฟ้อนไหมพออาทิตย์ไหม
โพดโพดเกิดมาปอดนี่ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
นี่นะครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดเนี่ย นะครับเป็นแผงเลยครับพี่น้อง ลำโพงชุดใหม่แกะกล่อง นะครับทีมงานของนภายจัดเต็มนะครับพี่น้องชุดนี่5 ล้านเพิ่นว่า นะครับได้ยินนภพลว่าเมื่อวานในชุดนี่5 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับบักยางสูงเลยโจโดเลย แต่ว่าทางนี้รถแห่ไปเบิ่งรถแห่บัดนี้จุดประสงค์ที่พามามื้อนี้บ่แม่นหยังพี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งรถแห่แต่นี่จุดประสงค์มื้อนี้ เพราะว่า บ่ทันเห็นรถแห่น้ำหมู่อาจสิพี่น้องอาจสิเห็นหลายๆหลายช่องนั่นแหละแต่อาจารย์หลอยเขาแต่ได้เห็นเขาแต่ได้มาเบิ่งนะครับพี่น้องก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะมาดูรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะครับผมนี่ มาฮอดแล้วนะครับปุ้ย นี่แหละครับบอกยางงามเลยนะครับ ทีมงาน สาวน้อยก็สิขึ้นนี่นะครับพี่น้อง ประมาณในละบ่ายสองในละพี่น้องนะครับก็สิได้จวดจ้าดกัน นะครับอาจารย์นตีกำลังเก็บของอยู่สิออกมาพี่ละ นะครับมาเต้นใส่รถแห่นี่นะครับ มาเล่นใส่รถแห่ นะครับเพราะว่าของรถแห่ของค่ายซอช้างมิวสิก นะครับค่ายนี่ค่ายใหญ่ค่ายดังนะครับซอช้างมิวสิกชัยภูมินี่ค่ายใหญ่เลย นะครับคันเป็นค่ายบังไฟก็โอ้โหสุดยอดเลย นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินเต้ยสะเดิด นะครับเป็นรถแห่ แบบเต้ยสะเดิด นะครับ อาจจะเป็นขั้นเดียวนี่แหละพี่น้องนะครับนี่ เป็นรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ สุดยอดครับพี่น้องโอ้งามหลาย นะครับ เป็นรถหกล้อคันบางใหญ่เลยพี่น้องโอ้แก้วแก้วแก้วนะครับ นี่แหละครับเบื้องตั้งหลังนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยคักหลาย บึมบัมบึมบัมเลย อ้าวไปปลาคอน้อย สวัสดีครับ มาเบิ่งรถแห่ป้าพี่น้องเบิ่งรถแห่สิดิ งามเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านผ่านผ่านโอเคโอเคเลยนะครับบ่ายสองนะครับ เพิ่นสิมาเล่นอยู่นี่นะครับอาจสิมีไลฟ์สดทั้งช่องใหญ่พี่น้องจะได้ถ่ายติดตามมันก็แล้วกัน นะครับ ตอนนี้กับทีมงานเฮาก็ กำลังขมักเขม้นเขี่ยวกันเต็มที่กำลังเตรียมการนะครับทั้งนี้ก็สิเป็นซุ่มทางด้านโฆษณานะครับทางนี้ก็สิเป็น ทางด้านซุ่มสม นะครับ สมเกาหลี บ่ว่าสิเป็นน้ำปลา ตาคนแบกกุ้งสมเกาหลีปุ๋ยรุ่งอรุณ นะครับหรือว่าจะเป็นสามแจ๋วบวกแจม นะครับนี่เพิ่นเอามาแจก หน้างานสดๆเลยนะครับ นำทีมโดยน้องเอมมี่ผู้น่ารัก โซอาโซดาโซดาลีโอลีโอโซดากินกับอะไรก็ได้นอกจากข้าวรสซอง ข้าวรสซองกินได้ไหม
กินได้อยู่แซ่บอยู่เด้อ
กินได้ไหมถ้าเจ้าอยากกินนะ
สู้ๆนะสู้ๆนะวันนี้เราสู้ๆนะ กระโดดเด้าหน้าเวทีเลยนะเต้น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 เลย สวัสดีทีมงานเราสุขุสุคนสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วลอยผ้าเลาะเลาะไปตัวตีบตัวแดด อีหยังอันนี้เสือกีฬาติ
เสือปุ๋ยครับเสือ
โอ้เสือปุ๋ยใส่บ่ได้ตัวสั่น
แจกวันนี้แจก
ใส่ได้บ่ได้เสือปุ๋ยนี่
ใส่ได้
แต่ว่ามันใส่บ่ได้สิไปโค่ยปุ๋ยบ่สิว่า ใส่ได้เฉพาะคนที่ไปเฮ็ดเวียก
มาอ้างกันหยังภาษาเสือแบรนด์เนมตัวละ3-4 พันเสือปุ๋ยตัวละเป็นหมื่น
นั่นเห็นบ่ธรรมดาที่ไหนล่ะเออตายตายเหยียบอีหยังเนาะ เอา
ต้องซื้อปุ๋ยเป็นมูล
เออ
จ้า
เป็นหมื่นเด้อ
อันนี้มีหด
วันนี้มีแจกน้ำปลา
อันนี้มีเสือสวมพร้อมป๊าดเถอะ
คิวมินซีมีขาย
มีอะไรแจกบ้างนะวันนี้
วันนี้มีน้ำปลาตาคนแบกกุ้งแจกบนเวที
แจกบนเวทีเนาะ
ใช่สำหรับคนที่มาดู
โอเค น้ำปลาตาคน30 ลัง ปาดโหแจกพวกละเครื่องขวดพี่น้องครับเตรียม <laughs> แจกพวกละขวด
เซตแจกเป็นเซต
โอ้แจกเป็นเซตด้วย
เซตหนึ่ง3 ขวดนะ
โอ้แจกเป็นเซตคือจังวอลเลย์บอลนี่พี่น้องครับแจกเป็นเซต <laughs> ตา
และมีสมโอทีแจก
สมโอทีแจกฟรีน้ำปลาตาคนไปกุ้นแจกฟรีอะไร
4 ขวดร้อย
คิวมินซี4 5 ขวดร้อย คิวมินซี5 ขวดร้อยนะครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดมาหมู่แรงนะครับเพิ่นสิมีของแจกหลายทั้งซุ่ม ผู้สนับสนุนของเฮานั่นก็คือโสมเกาหลีก็มีแจกอยู่แล้วนะครับผู้ละขวดผู้ละขวดนะครับแล้วก็มีคิวมินซีเพิ่นขายนี่คือประมาณ5 ขวดร้อยนะครับแล้วก็สิมีของแจกหลาย นะครับ น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนี่แห้งแจกเลยเป็นเซตเป็นเซตเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิแจกอยู่ประมาณ30กล่องประมาณ30ลังมันบ่เอมี่30ลังหรือ20ลังนะแจกเมื่อกี้30ลังนะครับผมน้ำปลาตาคนแบกกุ้งพี่น้องครับจะได้กับเขามานะครับเขามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับหรือว่าผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์นั่นแหละพี่น้อง นะครับเนาะสนับสนุนกันไปทีมงานสาวน้อยเฮาม่วนซื่นคือเก่าคือเดิมล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนี้บ่ได้พ้อแต่เป็นปีแล้ว นะครับ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เจอตั้งนานแล้วนะครับผมจะได้กลับมาเอาบรรยากาศน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า เรื่องอื่นก็ บ่ทันฮู้ว่าสิได้ออกงานบ่หรือสิได้เดินสายบ่จังว่ากันตารุ่นอีกเทื่อนึงครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ขออนุญาตหันได้เปิด วงน้ำมูก่อนว่าซั่นเพิ่นว่านะครับก็เลยว่าเอา ขอพื้นที่ทำมาหากินด้วยนะครับผมนี่จัดไปนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ ว่าสิไปโกสุมก็เลยแวะซะก่อนนะครับพี่น้องครับเอา จะได้กับจังไดละละวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเวทีเครื่องเสียงพาพี่น้องมาเบิ่งรถแห่ นะครับรถแห่รำเพิ่นเตยเสด็จ เบิ่งรถปามนาดน้ำคันนี่ ไปเลยไปเลย ไปใส่ไปใส่
ไปขับรถตู้มาให้ได้ลูก
ขับรถตู้ใส่ อยู่ใส่
จากผมพี่
โอเคไปสนะ บ่อยู่ใดอยู่หันเลยบ่สร้างก็บ่อยู่บ่ ห่วยเปิดแน่ รถผมจอดอยู่ไสบ่หัน กำลังสิไปโกสุมปามนานมาเอื้อนให้ไปขับรถตู้พอดีไปไปไปสนะไปมารถตู้ไม่ใช่ภาพนะบ่ รถพระรถพระนะครับเอา ไป โอ้ตาย ถ่ายคลิปบ่ทันแล้วสัมปาอำนาจมาเอื้อนพี่น้องครับไปเอาเบิ่งไปทั้งรถนี่ละ โอ้โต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 ปาดแล้วไปหลายเติบแล้วตัวนี้ แม่ค้าแม่ขายก็มาสนั่นสะเนืองแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ได้รถข่อยจอดอยู่นี่ตัวบ่ได้จะลงรถเจ้าของ โอ้ทีมงานสังกะสีเฮาได้สมแล้วบ่ไปเอาสมเด้อทีมงานเด้อไปเอาสมเด้อ ครับผม ทีมงานสังกะสีนะครับ ไม่ยังว่าในรถแก้อ้อยป่ะเนี่ย เธอเลอะไปแล้วพุ่น <laughs> ว่าสิไปโกสุมเจ้าคือมาเอิ้นข่อยบัดเนี่ย เอากระจกขึ้นในห้องเดียว สร้างกับบ่อยู่ สร้างไปธุระเอารถพระมาจอดให้แม่
นุ่มโจไปสัมผัส พ่อใหญ่นั่นไปละ
สัมภาษณ์อันคาราบาวนะบ่
พ่อใหญ่นั่น
พ่อใหญ่สะบอกอยู่พ่อใหญ่นั่น
เขาบอกไป
สะบอกแล้วไอ้สร้างสะบอกแล้วตอนผมออกมาน่ะ
เออคนใส่ออกเนาะ
โอเค นั่งรอประมาณ45รอประมาณ15นาที เอาเมื่อวานนี่แม่น้องรถเมล์พาขึ้นรถอันหกล้อ มื้อนี้มันจัดร้อยพาขึ้นรถพิก <laughs> เอาจวดจวดจวดพี่น้องเอ้ยมือแรงเด้อมือแรงเด้อบัตรหน้างาน120บัตรออนไลน์108 บาทนะครับพี่น้องครับจวดจัดจวดจัด ไปละบัตรนี้ครับรถหล่อพี่น้องเอ้ยเงา